อาหารได้แล้วทานเยอะๆนะคะ อยากกินทิ้งกินขว้าง แล้วฉันที่บริการดีขนาดเนี้ยถ้าไม่ให้ทิปจะโกรธมากเลยนะคะ เอ๊ะจะเช็คบิลเลยเหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ จะให้ทิป
หืมลูกค้าคนเนี้ยรู้ด้วยเหรอว่าเราพูดอะไรอยู่ แต่ก็ใจดีจัง ขอบคุณนะคะ
ปีใหม่ แกสายตาสั้นตั้งแต่ตอนไหนอะ นี่แกเป็นคนใจดีจังเลยนะ น่ารักแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ใช่เหรอนิวเยียร์ตอนเรียนฉันเป็นแบบนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันไม่ได้เจอแกตั้งนาน แกยังน่ารักนิสัยดีแบบเดิมเลย ซะที่ไหนล่ะ ตอนสมัยเรียนนะ แกอยู่มอมแมมหัวเนี่ยไม่สระมาเลย แถมยังขี้งก ถ้าวันนี้ฉันชวนแกมาเป็นดาวร้ายไม่ได้นะฉันจะโพสต์ด่าแกให้ยับเลย อุ๊ย แกผิวพรรณดีจังเลยอะ ดูแลยังไงเหรอจ๊ะเพื่อนจ๋า ว่าแต่ฉันจะเชียร์ครีมตัวไหนให้แกดีเนี่ย เอาตัวที่แพงที่สุดเลยละกัน
ค่ะ แว่นตาที่ฉันใส่อยู่ ฉันเก็บมันมาได้เมื่อวันก่อน
ใครทำแว่นตกไว้เนี่ย ยังใหม่อยู่เลย
ถ้าฉันพูดขนาดนี้ ชมขนาดนี้ไม่ช่วยฉันซื้อนะฉันจะโพสต์อีกยับเลยโพสต์แล้วโพสต์อีกโพสต์จนกว่าจะซื้อเลยละคอยดู
และฉันก็เพิ่งจะเข้าใจว่ามันคือแว่นตาที่จะทำให้เห็นถึงด้านที่แท้จริงของอีกฝ่ายออกมา
สิบปีกว่าจะได้เจอกัน มากินข้าวกะเพราไข่ดาวอุ้ย อะไรก็ไม่รู้แทนที่จะพาไปกินหรูๆหน่อยก็ไม่ได้เลย เช้าฉันก็กินกะเพรามาเที่ยงฉันก็ต้องมานั่งกินกะเพรากับแกอีกอะไรก็ไม่รู้จนน่าจะกลายเป็นกะเพราอยู่แล้ว
ความสามารถของมันไม่ได้ไว้จับผิดคนพูดไม่จริง แต่มันยังเผยให้เห็นความรู้สึกจริงๆของคนที่ถูกมองด้วย แม่เหงาหรือเปล่าคะ ตั้งแต่พ่อไม่อยู่ อยู่ได้หรือเปล่า
แม่อยู่ได้ลูกสบายมากปีใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ แม่เหงามากเลยลูก คิดถึงพ่อแกทุกวัน ไม่อยากบอกให้ลูกรู้ กลัวลูกเป็นห่วงอ่ะ
และฉันก็เลยได้รู้ว่าแม่ของฉันรู้สึกเหงาแค่ไหน แม่คะ หนูได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว เดี๋ยวจะทำเรื่องย้ายมาประจำสาขาที่นี่ หนูจะได้อยู่ใกล้ๆแม่ แล้วก็ไม่ต้องเช่าหอให้เปลืองเงินละ
แม่ดีใจจังเลยที่ลูกจะกลับมาอยู่กับแม่ ถึงอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรก็เหอะ
<laughs> ความสามารถอย่างแกเนี่ยเหรอจะมาเป็นหัวหน้าฉัน ก็คงใช้มารยาหลอกหัวหน้าสิ ยินดีด้วยนะปีใหม่เก่งมากเลยที่ได้เลื่อนตำแหน่งอะ
อ๋อจ้ะขอบใจนะบางนา
แต่ก็น่าเสียดายเนาะปีใหม่ทำเรื่องย้ายไปอยู่สาขาแถวบ้านแล้วอะถ้าปีใหม่ไม่อยู่บางนาต้องเหงาแน่เลย
ยินดีด้วยนะปีใหม่ที่ได้ย้ายไปสาขาใกล้บ้านอย่างที่ต้องการ
น่าจะย้ายไปได้ตั้งนานแล้วฉันน่าเกลียดขี้หน้าแกจริงๆเลยนางปีใหม่
ผมไม่อยากให้ปีใหม่ไปเลย ผมอยากให้อยู่ต่อ ผมชอบปีใหม่นะ แต่ไม่กล้าบอก
นี่แหละค่ะ ความสามารถของแว่นวิเศษอันนี้ น่ากลัวไหมล่ะคะ ไว้จะแวะมาหาบ่อยๆนะ
ไม่ต้องมาหรอกฉันไม่ได้อยากเจอ
ฉันก็สงสัยนะ ว่าการรู้ความจริงในใจของคนอื่น ที่จริงมันดีหรือไม่ดีกันแน่
คนนี้ให้ทิปดี ฉันจะบริการให้เต็มที่เลย
เดี๋ยวถ้าจะสั่งเดี๋ยวเรียกอีกทีนะคะ
ค่ะ
ปีใหม่ นายว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมล่ะนาย
นายไม่ดีเองแหละ นายไม่คู่ควรกับปีใหม่ นายอยากให้ปีใหม่ไปเจอผู้ชายที่พร้อมกว่า ก็ฉันเบื่อเธอไงออกไปจากชีวิตฉันสักทีได้ปะ
นายไม่ได้มีคนใหม่ใช่ไหม
ก็ว่าจะหาอยู่นะแต่ยังไม่มีอยากอยู่คนเดียวมากกว่า
โอเค อย่างน้อยฉันก็ได้รู้ว่าเขาแค่หมดรักฉัน ไม่ได้มีคนใหม่เข้ามา
เราเคารพการตัดสินใจของนายนะ
นี่ฉันควรนั่งต่อเดินออกไปดีวะ
นายไปก่อนก็ได้นะ ถ้าไม่สบายใจที่จะอยู่
เธอโอเคใช่ปะ
เราโอเค
งั้นก็ดีเลย
ไม่ใช่แค่มองเห็นความในใจคนอื่น แต่มันก็ทำให้มองเห็นข้างในของตัวเองจริงๆด้วย
แม่ดีใจมากเลยที่ลูกกลับมาอยู่บ้านอ่ะ
และสำหรับบางคน จะใส่หรือไม่ใส่แว่นก็ไม่มีผล เพราะสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นก็ตรงกับใจอยู่แล้ว
อ้าว กลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอจ๊ะยายตุ่นปากเป็ด
แหม ไอ้ลมหายใจกว้าง ไม่เจอกันมาตั้งหลายปี ปากยังอมขยะเหมือนเดิมเลยนะ
อ้าว เพื่อนเก่าเขาทักทายกันแบบนี้เหรออืมอืม
หืม ก็แกอยากปากเสียใส่ก่อนทำไมล่ะ
ปีใหม่ไม่เอาลูกไอ้จะไปไหนเหรอ
อ๋อ ผมจะไปตลาดครับป้าหยกป้าหยกเอาอะไรไหม
ไม่ต้องถาม นี่แม่ฉัน ฉันดูแลเองจ้ะ
เอ้า ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ผมไปก่อนนะครับป้าหยก สวัสดีครับ
บ้านกัน
อยู่ที่นี่ฉันแทบไม่มีความจำเป็นต้องใส่แว่นเลย เพราะคนที่นี่ปากตรงกับใจทุกคน
แบบนี้ป้าว่าดีกว่านะ อ้าวปีใหม่กลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะป้าหน่อง
ปีใหม่ นี่แกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะคิดถึงแกมากเลย
รู้สึกยังไงก็พูดออกมาแบบนั้น ไม่ต้องใช้แว่นเจาะความจริงในใจอะไรเลย เพิ่งกลับมาเมื่อวานอะแล้วแกเป็นไงบ้าง
ฉันก็สบายดี
กลับมาอยู่นี่จะเกาะแม่กินละสิ อ่ะแล้วนี่ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ <laughs> ไม่มีใครเอาละสิ
แล้วป้าล่ะคะ ลูกหลานไม่กลับมาเยี่ยมบ้างเหรอ หรือว่าโดนทิ้งไปแล้วล่ะคะเนี่ย
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่มีมารยาท
เราเล่นค่ะป้า ขอโทษด้วยนะคะ
อย่าไปถือสาแกเลยนะว่าน้องก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
แป้ง แกคุยกับใครอ่ะ ฉันมองไม่เห็นใครเลย เอ้า ใจตุ่นนี่เอง ตัวเล็กตัวน้อย น่ารักนะเราอ่ะ
นี่ปากแกไม่สร้างสรรค์เลยนะอาจจะต้องเปลี่ยนสูตรยาสีฟันไหมเปลี่ยนเป็นสูตรไม้กระบองอะ
โอ้ย แกสองคนนี่นะกัดกันตั้งแต่เด็กยังไม่ถูกกันอีกเหรอ
ไปดีกว่า
ที่แกไม่อยู่นะบ่นกับฉันตลอดว่าคิดถึงแกเวอร์
ฮะไอ้ไอ้เนี่ยนะ
ใช่แถมมันยังคอยดูแลแม่แกด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
มองอะไร ตกใจในความหล่อของฉันนะสิ
หล่อตายแหละ
แล้วแกล่ะสวย ตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ ปีใหม่สวยในสายตาไอ้ตลอดเลย รู้ไหม ตอนที่ปีใหม่ไปทำงานในเมืองอ่ะ ไอ้คิดถึงปีใหม่แค่ไหน ไอ้ดีใจนะที่ปีใหม่กลับมา ไอ้อยากบอกปีใหม่จัง ว่าชอบมาตลอด แต่ก็ไม่กล้าบอกสักที
กลับมาทำไมก็ไม่รู้เหม็นขี้หน้าว่ะไม่ได้กลิ่นบ้างเหรอ
พูดบ้าอะไรของแกเนี่ยกลิ่นอะไร
ก็กลิ่นของความคิดถึงไง ถ้าความคิดถึงมันส่งกลิ่นได้อ่ะ คงลอยเต็มบ้านแล้ว
หืมเป็นสกังแล้วไงขนลุก
ขนลุกอะไร เห็นผีเหรอ นี่ยังไม่ได้ส่องกระจกเลยนะ
หืมไอ้ไอ้
อุ้ยอุ้ยนี่แกจะทำอะไรปีใหม่โอ้ย
แกว่าฉันเป็นผีเหรอ
เจ็บโอ้ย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 หายใจไม่ออกไม่ออกโอ้ยโอ้ย
แว่นฉัน
ปีใหม่ ฉันขอโทษ เดี๋ยวสิปีใหม่
ซื้อมาแพงหรือลูกแม่เห็นนั่งเสียดายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่ใช่หรอกค่ะแม่ มันแค่
เดี๋ยวแม่เดินไปดูเอง
ค่ะ เสียดายจัง แล้วฉันจะไปหาของแบบนี้ได้จากที่ไหนอีกนะเนี่ย
ปีใหม่
ผมกลับไปทบทวนมาแล้วนะ ผมรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้มีความสุขเท่ากับตอนอยู่กับปีใหม่เลย ผมอยากขอโทษปีใหม่นะ ที่วันนั้นผมตัดสินใจแบบนั้นไป
เมื่อไม่มีแว่น ฉันก็เริ่มไม่มั่นใจในคำพูดของคนอื่นขึ้นมาแล้ว
ถ้านายอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม มันยังจะพอมีโอกาสไหมปีใหม่
เข้ามานั่งรอก่อนนะไอ้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ซื้อแว่นอันใหม่มาคืนปีใหม่เขาอะครับ
กันรอแป๊บหนึ่งนะป้าทำแกงไว้จะฝากไปให้แม่ไอ้ด้วย
ครับ
ตอนนายคิดจะไปก็ไป พอคิดจะกลับมาก็กลับมาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เอาแต่ใจเกินไปปะ
ปีใหม่ไม่ได้รักนายแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ให้คำตอบได้ไหม
ได้ ผมจะกลับมานะ
ปีใหม่ ไอซื้อแว่นมาคืนอ่ะ มันไม่ใช่แว่นสายตาใช่ไหม
อืม แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันคงไม่ได้ใส่แล้วแหละ
ก็ถือว่าแทนอันที่ทำพังไปแล้วกัน แล้ว เธอยังรักเขาอยู่ไหม
ฉันต้องบอกแกด้วยเหรอไอ
ก็แค่ไม่อยากให้เศร้าอ่ะ ถ้าเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรถ้ายังรักเขาอยู่ก็กลับไปหาเขาได้นะ
ถึงแม้ฉันจะไม่ได้ใส่แว่น แต่กลับรู้สึกได้ว่าคนที่ปากไม่ตรงกับใจแบบไอซ์ ครั้งนี้พูดออกมาจากใจจริงๆ
ถ้ากลับไปแล้วก็อย่าทะเลาะกันอีกละ ไม่อยากให้เสียใจ
ตอนนั้นไม่น่าบอกเลิกเลย ใจแข็งจังวะ
เย้
มายงมาเยสอะไรหน้าบ้านฉันเนี่ย
ก็คนมันดีใจอะ
ดีใจอะไรของแก
เปล่า ว่าแต่ บ้านหลังนี้มีหรือยังอะ
มีแล้ว มีอะไร
มีคนโสดไง
หนวดโกนบ้างนะไม่หล่อเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้โกนไง จะได้หล่อบาดใจ
โอเค
คู่นี้กัดกันตั้งแต่เด็ก ไม่คิดนะเนี่ยว่าจะเป็นแฟนกัน
ตอนนั้นผมอายครับกลัวเพื่อนล้อว่าไปชอบเด็กหัวฟูเลยพูดออกไปแบบนั้นนะครับ
เราชอบจริงปะล่ะ
จริง
ปากแข็งมาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย ไอ้เอ้ย
เดี๋ยวมารับออเดอร์นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเรียกได้เลยนะ
ร้านนี้นะคะ พนักงานดูแลดีมาก อาหารก็อร่อยค่ะ
อย่างนี้ต้องให้ทิปเยอะๆเลย
แบบนี้ต้องบริการดีๆเลย
กินอะไรดีครับแม่สั่งเต็มที่เลยนะครับ
ให้เลือกก่อนเลยค่ะ
แม่จะเอาผัดผักแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลา